กบดินก็ให้เหลือไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็วางให้ต้นเอียงไปประมาณ สี่สิบห้า องศา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตพื้นที่ของคุณไมตรีมุนีอุปถัมภ์และก็คุณพี่กาญจนามุนีอุปถัมภ์นะครับสองพี่น้อง ในพื้นที่ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันไปแล้วนะครับในตอนที่แมคโครนะมาขุดยกร่องจากพื้นที่นายก ร่องขึ้นมาให้ยกระดับให้สูงขึ้นเพื่อที่จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมและก็ส้มโอทับทิมสยามนะครับ นี่ก็คือมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูการปรับพื้นที่นะครับยกร่องขึ้นมาให้ร่องน้ำอยู่บริเวณด้านนอกของพื้นที่ทั้งหมดเหมือนกับเป็นการกั้นนะครับกั้น อาณาเขตกั้นบริเวณ ไม่ต้องทำรั้วครับแบบนี้ ตลอดเนื้อที่นะครับทั้งความยาวความกว้างนะครับด้านหลังและก็ด้านข้างเป็นร่องน้ำหมดเลยนะครับซึ่งกั้นแบ่งเขตพื้นที่ชัดเจน ทั้งหมดก็จะมีสี่ร่องสี่ร่องนะครับบวกกับร่องท้ายที่ว่าปิด ปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะ ถ้านับก็คืออีกหนึ่งนะครับสรุปก็คือสี่ร่องยาวแล้วก็ หนึ่งร่องสั้นๆนะครับสี่ร่องยาวนะครับร่องที่หนึ่งกับร่องที่สี่คุณไมตรีก็ได้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมลงไปแล้วก็ ตรงกลางร่องที่สองกับสามจะปลูก ส้มโอทับทิมสยามร่องสั้นนะครับร่องที่ปิดท้ายพื้นที่นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วยเช่นกัน นี่คือมะพร้าวที่เพิ่งเริ่มปลูกได้ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ครับทุกคน จะสังเกตว่าขุดหลุมไม่ลึกนะครับขุดหลุมตื้นครับลูกมะพร้าวยังลอยอยู่นะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ดีเลยทีเดียว วางลูกเอียงไปทางด้านร่องน้ำนะครับ สี่สิบห้า องศาครับ วิธีการปลูกไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายง่ายๆเลยครับปลูกมะพร้าวน้ำหอม ขุดหลุมไม่ได้ลึกนะครับแล้วก็กบดินก็ ไม่ให้มิดลูกนะครับให้เหลือไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ลูกโผล่มารับ แสงแดดนะครับ แล้วก็วางให้ต้นเอียงไปประมาณ สี่สิบห้า องศา มะพร้าวก็จะโตเร็วนะครับโคนก็จะใหญ่และต้นก็จะสมบูรณ์ถ้าปลูกลักษณะแบบนี้ นี่ครับปลูกเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดก็จะปลูกสลับควันปลากันนะครับ ไม่ได้ปลูกเป็นคู่ขนานนะครับทุกคน สลับควันปลาให้ระยะห่างของต้นระหว่างต้นนะครับน่าจะห่างประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรด้วยกัน แล้วก็ระหว่างแถวก็ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เหมือนกัน ก็ปลูกได้ดีครับร่องขุดสวยพื้นที่ดีมาก พื้นที่สวยงามนะครับ ตรงกลางก็จะปลูกส้มโอทับทิมสยามครับทุกคนสองร่องนะครับ แล้วก็คูน้ำนะครับไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดนะครับน้ำจะอยู่ที่ร่องไหนร่องนั้นแต่ว่าระดับน้ำ มีการวางท่อ พี วี ซี ไว้ เพื่อที่จะปรับระดับน้ำให้เสมอกันทุกร่อง ตรงนี้เป็นการจัดการการวางแผนของคุณไมตรีมุนีอุปถัมภ์นะครับก็จัดการได้ดีครับ นี่ก็เป็นส้มโอทับทิมสยามครับทุกคน สวยงามเลยทีเดียวครับพื้นที่เสมอกันมากแล้วก็หน้าดินก็ไม่พังลงมาแม้แต่นิดเดียว เดินดูรอบพื้นที่แล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาอัปเดต ในพื้นที่ของคุณไมตรีมุนีอุปถัมภ์กันนะครับแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงผลลัพธ์ของการปลูกแบบนี้การวางระบบแบบนี้จะมีปัญหาอะไรคอยติดตามชมเป็นระยะระยะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ